สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการรีวิววิธีการเปลี่ยนพักเท้าหลังแต่งของ Forza สามห้าศูนย์ จะมีวิธีการอย่างไรและพักเท้าแต่งเนี่ยจะดีกว่าของเดิมขนาดไหนไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอได้เลยครับ
KruBird Channel สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ วันนี้จะเอามาเสริมอุปกรณ์กันสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็ได้อุปกรณ์มาสองชิ้น อันแรกก็เป็นตัวพักเท้านะครับ พักเท้าแต่ง Piranha นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็น กล้องหน้ากล้องหลังติดรถพร้อมจอ CarPlay นะครับ วันนี้ก็จะเอามาติดตั้ง นะครับ เดี๋ยววันนี้แบ่งเป็นสองคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะติดตั้งตัวนี้ก่อนเพราะว่ารื้อน้อยหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องก็จะมีตัวเป็นพักเท้านะครับ ค่อยๆให้มาแค่นี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ แล้วก็แหวนอีกคู่หนึ่งแค่นี้นะครับ ส่วนสปริงกับตัวลูกปืนเนี่ยเราสามารถใช้อันเดิมได้ ผมเลือกเป็นสีแดงนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเข้ากับตัวรถเนาะ อ่าเป็นสีแดง ความพิเศษของพักเท้าตัวนี้นะครับก็คือ อ่ามันจะสูงกว่าพักเท้าเดิมเนี่ย เนี่ยสูงกว่าพักเท้าเดิมขึ้นมาประมาณสัก สองถึงสาม เซนได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ คนซ้อนหรือคนนั่งซ้อนเนี่ย นั่งสบายยิ่งขึ้นนะครับ แรกผมจะรื้อตัวนี้ออกก่อน นะครับ ก็จะใช้หกเหลี่ยมนะครับ ถอดหมุนออก เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสลักอยู่ใต้แผ่นเหยียบตัวนี้นะครับ จะต้องถอดตัวนี้ออกถึงจะมองเห็นนะครับ นี่ฮะ มันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ สองตัว นะครับ ซึ่งมันจะยึด กับชุดล่างเอาไว้ จะมีปุ๊กอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีน็อต อยู่ด้านล่างนี่อีกหนึ่งจุด นะครับ รวมถึงด้านใต้เนี่ย เนี่ยมันจะมีช่อง นะครับ ข้างใต้ จะมีปุ๊กอีกหนึ่งจุดนะครับ ถอดออกอีกสามตัว ตัวปุ๊กเนี่ยเรา ใช้ อะไรกดลงไปตรงกลางก็เลยนะครับ กดออกไป ก็เดี๋ยวงัดออกมา ส่วนด้านใต้ตรงนี้เป็น น็อตนะครับ ใช้ไขควงแฉกหมุนได้เลย อาจจะหมุนยากสักหน่อยนะ เพราะว่า ผมไม่เคยถอนเลย ในรูนี้จะมีปุ๊กก็ ใช้ ไขควงหรืออะไร นะครับสะกิดออก ด้านหลังก็จะมีอีกสี่จุดนะครับ มีตัวนี้ ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับ บริเวณด้านหลังตรงนี้จะเป็นปุ๊กตัวใหญ่ หลังตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเรามองไปจากฝั่งฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นจะเห็นนะครับ ด้านนู้นก็มีเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวหนึ่ง รวมถึง ด้านใต้อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลงมาถอดกัน นะครับสะกิดออกได้เลย นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ ส่วนตัวใหญ่ ด้านหลังตรงนี้ ลองเอามือคำๆดู จะอยู่ประมาณแถวๆนี้ฮะ อ่านี่ครับตัวใหญ่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้อีกตัวหนึ่ง ต่อมาครับ ก็ใช้บล็อกหกเหลี่ยมนะครับ เบอร์เบอร์สิบนะครับหมุนตัวนี้ออก อ่า หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดชิ้นนี้กัน จะมีน็อตตรงนี้อีกสองตัวนะครับอันนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะครับมันก็จะต้องถอดออกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราถอดยากนะครับถ้าเราเอาน็อตออกเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นมากขึ้น ก็ถอดตัวนี้ออกก่อน แล้วกดสลักตัวนี้นะครับกดลงไปเลย เนี่ยก็จะออกนะครับ ก็ระวังระวังนะครับเพราะว่า อาจจะหักนะครับ อ่าโอเค นี่ก็จะถอดมาได้อย่างนี้นะครับ มาดูที่ตัวพักเท้าเดิมนะครับมันจะมีสลักด้านล่างเป็นคล้ายๆกับซี่ลวดนะครับให้เราถอดออกนะครับ ใช้ครีมนะครับงัดออกครับ บิดตัวลวด เอามือก็ได้ ครีมดูเหมือนจะ ยาก อ่าแล้วก็ดึง ดึงออกมานะครับมันจะเป็นสลักแบบนี้ อ่า พร้อมกับตัวแหวนตัวนี้นะครับ นี่ครับถอดออกมาอย่างนี้เก็บไว้นะครับอย่าให้หายทีนี้ ตัวพักเท้าเนี่ยมันจะมีสลัก ที่เป็นน็อตอย่างนี้นะครับตัวยาวเนี่ยอยู่ข้างในให้เรางัดออกเห็นไหมครับเนี่ยตัวเนี้ย ให้เรางัดออกนะครับให้เราดึงออกเลย ต้อง ออกแรงหน่อย อ่าโอเค นี่นะ ก็จะเป็นสลักแบบนี้นะครับ นี่ต่อมาถอดตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีลูกปืนกับสปริงนะครับเพราะฉะนั้นค่อยๆดึงออกค่อยดึงออกนะครับระวังลูกปืนกับสปริงเนี่ยมันจะเด้งหายนะ อ่า นี่ครับ ด้านในก็จะมีตัวรองแบบนี้กับลูกปืน นะครับแล้วก็จะมีสปริง อันนี้นะครับเราก็จะเอาตัวสปริงตัวเนี้ยไปใส่กับพักเท้าใหม่ของเรา รวมถึงลูกปืนกับตัวรองตัวนี้ด้วยนะครับก่อนจะเอาไปใส่กับพักเท้าตัวใหม่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราเติมจาระบีลงไปหน่อยนึง ครับป้องกันพวกสนิมแล้วก็ ให้ความหล่อลื่นทั้งตัวสปริงแล้วก็ตัวลูกปืนนะครับสปริงก็ใส่ไว้ในรูนี้ ส่วนลูกปืนก็เติมจาระบีนิดนึง อ่ะก็เอาตัว ถาดรองไอตัวรองนะครับ ประกบลักษณะแบบนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เอาตัวสลักเนี่ย ใส่เข้าไปคืนเหมือนเดิมมันก็ใส่ค่อนข้างยากนะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวลูกปืนเนี่ยมันกลิ้งไปกลิ้งมา
เพราะมันขับได้เลย
สลักใส่ อ่ะโอเค
ดูสิ
ได้ละ ทีนี้ก็เอาแหวนรองข้างใต้ ต้องใช้แรงสองคนเลยนะเมื่อกี้ ใส่นานใส่ยากนะมัน มองไม่เห็นแล้วก็ตัวตัวพักเท้าเนี่ยเขาทำมาใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับ มันก็เลย ทำให้ เราใส่ ค่อนข้างยาก ก็เอาสลักตัวลวดเนี่ย ล็อกเอาไว้ โอเคเสร็จเรียบร้อย หนึ่งข้าง พักเท้าปิรันย่านะครับ นี่นะฮะ มันของเดิมมันจะประมาณนี้ ของเดิมประมาณนี้แต่ของใหม่เนี่ย มันจะสูงขึ้นมาอีกประมาณสัก สามถึงสี่ เซนได้ นะครับมันจะทำให้องศาของการนั่งของคนซ้อนเนี่ยมันนั่งสบายขึ้นนะครับ อ่ะโอเคติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับพักเท้าปิรันย่าข้างขวานะข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันเลยถอดเหมือนกัน นะครับจุดถอดถอดเหมือนกันทุกจุดนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเมื่อเทียบกับของเดิมนะครับความสูงก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ สองถึงสาม เซนน่าจะได้นะครับของเดิมจะอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนของปิรันย่าเนี่ยจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงก็เหมาะกับคนที่ตัวเล็กนะครับหรือความสูงไม่เยอะ นะครับที่จะ บางคนเหยียบไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้เหยียบถึงนี่ก็เป็นวิธีการติดตั้งนะครับตัวพักเท้านะครับของ Forza สามห้าศูนย์ ก็ใช้วิธีนี้ได้หมดทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะครับหรือถ้าใครสนใจนะครับพักเท้าแบรนด์ปิรันย่าอันนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการให้เพื่อนๆเอาไปใช้ประโยชน์ในการติดตั้งหรือเปลี่ยนพักเท้าได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ